ต่อไป เชื่อว่าทุกคนร้องได้เฮ้ยเรารู้กันแล้วดิ ช่วยกันร้องนะครับ ไม่ถึงไหมอ่ะ
ใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มัน ว่า เพียงเธอนั้นใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรที่เธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจจะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ ทำตัวตามสบายและเธอกันในความฝัน มีเวลาดีๆบอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอกับฉัน ยังต้องเดินทางไป คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉัน มีเวลาดีๆมาบอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉัน เข้าใจ ไม่ลืมไป วันเวลาไม่เป็นจริง ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังมันมากเกินไปตรงนั้น ก็แค่รักกันเบาๆ เพราะเธอก็อยู่เท่านั้น ก็แค่รักกันเบาๆก็แค่รักกันเบาๆ
ขอบคุณครับ
เอาพวกเราเสียงให้กับโทนี่ สวัสดีโทนี่ด้วย
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมโอ้โหเป็นการร้องเพลงสดๆครั้งแรกของโทนี่ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้โหที่สุดในชีวิตเลยครับ
ได้ข่าวว่าไม่เคยออกคอนเสิร์ตที่ไหนเลย
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
วันนี้เป็นยังไงบ้างโทนี่ร้องเพลงเป็นนักร้องได้ไหมครับ
นี่
บอกกลับไปบอกเลยที่บริษัทว่าพี่ผมเป็นนักร้องได้จริง
นี่อ่ะ
ผมเช็คมาแล้ว
ให้โทนี่ฝากอะไรถึงแฟนๆ
ครับ
Modern Nine Live Concert นิดนึงแล้วกันนะคะ
ก็ขอให้ทุกคน enjoy นะครับวันนี้นะครับก็อากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนสนุกมากนะครับผม
แล้วตอนนี้นี่มีละครด้วยใช่ไหมฮะโทนี่ครับ
ครับ เดี๋ยวอาจจะมีครับช่วงปลายปีครับผม
ครับผมติดตามนะครับเช็ดหน่อยนี้
โอ้
ได้ เอาใส่กรอบนะเลี่ยมห้อยคอสุดยอด
โอเค วันนี้ขอบคุณโทนี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณโทนี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะแน่นะความสนุกสนานของเราก็เรียกได้ว่ายังไม่หมด